สอนการ Upload video ใน YouTube เวอร์ชัน พี ซี สองพันยี่สิบ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มินว่า ไอ ที ยี่สิบห้า ชั่วโมง ผมไผ่นะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการ Upload video เวอร์ชัน สองพันยี่สิบ กันนะครับ ขั้นแรกเพื่อนๆก็เปิดหน้า Channel YouTube ไว้ก่อนเลยนะครับ จากนั้นให้เอาเมาส์ไปคลิกที่ตัววิดีโอขวามือบนนะครับ ตรงนี้ ซึ่งเมนูต่างๆ เหล่านี้นะครับ ผมได้ทำการอัปโหลดคลิปการนำเสนออยู่ที่ขวามือบนนะครับ เป็นรูปตัว ไอ กดเข้าไป จะมีคลิปสอน YouTube และก็คลิปสอน ไอ ที ต่างๆนะครับ เข้าไปเรียนได้ฟรีๆ โอเค มาดูกันต่อครับ กดอัปโหลดเลยครับ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะครับ จะมีปุ่มหน้าต่างแบบนี้นะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ สองพันยี่สิบ นะครับ ตรงนี้ โอเค ถ้าเราจะอัปโหลดแบบคลาสสิก ก็คือเวอร์ชันเก่า ก็สามารถอัปโหลดได้นะครับ อ่า ก็กดที่อัปโหลดตัวนี้ไปนะครับ อ่ะ กดให้ดูนะ แล้วก็จะมี pop-up แบบนี้นะครับ กด skip ไปเลย โอเค จากนั้นก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาเราอัปโหลดในมือถือนะครับ จะมีไอ้ข้อความแถบสีฟ้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองแปลให้ดูครับ มันคืออะไร มันคือกฎใหม่นะครับของช่องเด็กนะครับ เราต้องทำการอัปโหลดแล้วก็ไปปรับแต่งใน YouTube Studio ของมือถือนะครับ จะมีการปรับแต่งซึ่งผมก็ได้สอนไว้ในขวามือบนครับ คลิกเข้าไป Playlist จะมีคลิปสอนอยู่ครับว่าการปรับแต่งช่องเด็กทำยังไง โอเค ก็ไปดูกันนะครับ ก็ย้อนกลับไปแบบเมนูล่าสุด สองพันยี่สิบ โอเค เมื่อมาถึงหน้าต่างแบบนี้กดตัวลูกศรบนนะครับ อัปโหลดเข้าไปครับ แล้วก็ไปเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการอัพนะครับ จากนั้นกด Open ไปครับ มันก็จะวิ่งแบบนี้ครับ ฟึบ น่า โอเค จากนั้นนะครับ สังเกตด้านล่างนะครับ ขวาล่างสุดของจอครับ Process ในการอัปโหลดนะ ตรงนี้เป็นเมนูใหม่นะ สังเกตดูถ้ามันครบร้อยก็แปลว่า finish ครับ เนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ไอ ดี เอ็ม ทำงานด้วยฮะ เออ <laughs> นี่ลองทดสอบครับ จะได้ไม่ต้องช้านะ โอเค ข้างบนก็ใส่ข้อความไปนะครับ Title นะครับ Description ต่างๆ นะจ๊ะ นี่ครับ Playlist สามารถเลือกได้นะครับ ตรงนี้ก็ตั้งกฎนะครับ ช่องไม่ใช่ช่องเด็กนะอ่าไม่ใช่ช่องเด็กนะครับ ตรงนี้นะครับ no ส่วน own ตรงนี้ก็กด no เหมือนกันครับ สอง no นะ โอเค ด้านล่างมาก็ใส่แท็กนะครับไอ้ตรงนี้ไม่ต้องสนใจครับ เพราะว่าผมใส่ add-on ของ vidIQ นะครับ ก็ไปเรียนได้นะ ขวามือบนนะจ๊ะ มีสอนการใช้งานโปรแกรม vidIQ ต้องใช้นะครับ ถ้าไม่ใช้นี่ไม่ปัง <laughs> ข้างล่างก็เซตไปตามปกติครับ ในตรงนี้ก็เซตหมวดหมู่ของคลิปว่าเป็นคลิปแบบไหน เช่นใคร cast เกมก็ gaming นะจ๊ะ อืม ข้างล่างไม่ต้องไปยุ่งนะ ยุ่งแค่นี้พอ ตั้งหมวดหมู่ให้ตรง ตั้ง playlist นะครับ แล้วก็วิดีโอภาษาอะไร อ่า ถ้าภาษาไทยก็ภาษาไทยนะ ภาษาอังกฤษก็ภาษาอังกฤษนะ เออ จากนั้นให้กด next ไปครับ ตรงนี้ก็จะมีวิดีโอครับ ใส่การ์ดนะครับ ใส่การ์ด ใส่ ending นะ ก็จะนำเสนอในคลิปต่อไปเนาะ อืม พอคลิปกดกด next ไปครับ อ่า กด next ไปนะ ก็จะมีข้อความแบบนี้นะครับ เราต้องกดตรงนี้ครับ ให้เป็นสาธารณะ publish นะครับ กดตามนี้เลย จากนั้นนะครับ กด public เลยครับ ก็เสร็จสิ้นเลยนะครับ ง่ายๆในการอัปโหลดนะ ก็จะขึ้น pop up แบบนี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับ คลิปที่เราอัปโหลดนะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็ <laughs> ลบ <laughs> อัพแล้วก็ลบนะ เออ เพราะว่าเป็นทดสอบครับผม โอเค ก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ